เราเดินไปเที่ยวเองยังรู้สึกหอบรู้สึกเหนื่อยเลยนะคะก็อย่างไรก็ตามค่ะใครที่สนใจก็สามารถไปลงวิ่งได้นะคะ
ใช่ใช่ครับ ไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับมีการติดตามในเรื่องเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดครับโดยแม่ทัพน้อยที่สามนะครับก็ได้มีการลงพื้นที่ติดตามปัญหายาเสพติด หน่วยงานราชการรับทราบปัญหาพร้อมให้แนวทางการปฏิบัติในการปราบปรามยาเสพติดให้ได้ผลครับ ที่โรงเรียนบ้านผาตั้งตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับพลโทบุญยืนอินกวางแม่ทัพน้อยที่สามตรวจเยี่ยมกองบังคับการควบคุมศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือ เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดนะครับที่ติดขัด พร้อมให้แนวทางการปฏิบัติงานมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ตามวัตถุประสงค์ของศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือควบคู่กับความปลอดภัยของกำลังพลผู้ปฏิบัติงานด้วยนะครับโดยมีข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจร่วมแลกเปลี่ยนข่าวสารระหว่างกันในท้องถิ่นด้วยครับ
โอกาสเดียวกันนี้นะคะก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือที่สี่ที่โรงเรียนบ้านแกใหม่นิคมตำบลป่าสักอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาค่ะโดยมีนายอำเภอส่วนราชการในท้องถิ่นทหารตำรวจนะคะก็ได้มาร่วมกันหารือแล้วก็ประสานการปฏิบัติซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ค่ะจะนำไปเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้บรรลุตามวัตถุประสงค์แล้วก็ให้ได้ประสิทธิภาพต่อไปด้วยค่ะ